ช่องวันนะครับโอเคครับ
มองกล้องเนี่ยแหละมองกล้องช่องวันน่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครับเป็นยังไงบ้างอะไรเลยครับ
เป็นพระเอกช่องวันเรตติ้งดีอันดับต้นๆเลย
อ๋อครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องด้วยนะครับที่ ให้โอกาสโบได้มาลองรับบทอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากๆที่ไม่เคยเล่นเลยอะไรเงี้ยครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
เห็นว่าเรื่องนี้คือซีรีส์วายเรื่องแรกของเราใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะครับผมที่ได้รับเล่นเลยครับผม
จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยได้ดูมาบ้างแบบโก้
จริงๆก็เคยมีดูผ่านๆบ้างครับแต่แบบไม่ได้เข้าไปดูแบบเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็จะเห็นแบบเพื่อนๆในวงการนี่แหละครับแสดงกัน
แสดงว่าเราก็ไม่ติดใช่ไหมฉาก NC ฉาก love scene อย่างเงี้ย
ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติดลองดูลองดูเพราะว่าเรามีอาชีพเป็นนักแสดงนะครับเราก็อยากลองแบบเรียนรู้บทใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างมันคือการท้าทายของอาชีพเรา
มันจะแตกต่างจากที่เราเคยเล่นมามะ NC ระหว่างซีรีส์วายกับ NC ละครปกติ
อืมไม่แน่ใจครับด้วยความที่ว่ายังไม่ได้ทดลองลงไปเจออะไรอย่างงี้ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าแตกต่างนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือคนอะไรอย่างเงี้ยครับมีความรู้สึกเหมือนกัน
เออ จริงๆมีความกังวลไหมกับการที่แบบว่าพอเล่นซีรีส์วายมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนู่นนี่นั่นอีก
จริงๆ แอบกังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นบทที่แปลกใหม่กับเรามากเราไม่เคยเจอบทแบบนี้เลยแต่พอได้รับเลือกแล้วเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ครับผมไม่กังวลเลยครับ
แต่สิ่งที่ไม่ต้องกังวลก็คือถ้ามีฉากที่แบบว่าจะต้องแบบว่า ถอดเสื้อ เพราะว่าเรารูปก่อนล่าสุดเราก็ทำไว้ดี
ครับดริปกาแฟครับบนเรือ
นี่ก็แพ้
เออเออ
เออ
หลายคนเข้าไปแซวนะ
<laughs> เยอะเยอะมากครับ
เออ
แล้วก็มีคนทักมาหาเหมือนกันครับว่าโอ้โหดริปกาแฟนี่ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ทักมานี่คือเหมือนว่าไดเรกมาเลยเหรอหรือว่า
ไดเรกมาครับแบบมีพี่ๆในช่องก็ทักมาเหมือนกันนะครับผม
ระบุได้ไหมพี่คนไหนที่รู้สึกแบบว่าเขาเป็นห่วงการดริปกาแฟของเราสุด
มีแม่อ้อยครับแม่อ้อยทักมา <laughs> บอกว่าโอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเราก็บอกเอ้ยเราไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้เราอยู่บนเรือครับผม
จริงๆพอดริปแล้วกาแฟมันขมหรือกาแฟมันหวานหรือกาแฟมันยังไง
กาแฟมันละมุนครับมันนวลครับ
รสชาติขนาดนั้นเลยเหรอ
พอคนแซวมากๆมันเขินไหม
นิดนึงครับ
เออเออปกติเราไม่ได้ถอดบ่อยไงใช่ไหม
<laughs> ก็นานๆทีครับจริงๆไม่ค่อยอยากถอดบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ
โอ้โหขนาดไม่ได้ออกอะเนี่ย
เอออันนี้คือเตรียมยังไงเตรียมจะฟิตหุ่นหรือยังไง
อันนี้คือต้องเปิดรูปให้ดูในการถามเหรอ
เอาเออไม่ได้หรอก
เปล่าก็ ปกติแล้วออกกำลังกายแบบปีนผาอะไรครับก็เลยมีหุ่นที่ดูโอเคครับ
จริงๆเราเป็นคนออกกำลังกายบ่อยไหมอะ
ก็ถ้าว่างก็ออกตลอดครับผมก็จะมีแบบเข้าร้านทำกาแฟแล้วก็ไปปีนผาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอมัน feedback ดีอย่างเงี้ยเราจะแบบว่ามุ่งมั่นที่แบบว่าตั้งใจในการที่ออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบว่า ตอบแทนแฟนคลับ
อืม เอาเป็นว่าถ้าว่างก็จะออกแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะมากๆครับผม
เออจริงๆมันยากมาสำหรับเราเพราะเราเป็นคนร่างเล็กแล้วมันต้องกินให้มันแบบว่า บิวขึ้นมา
โอ้ ยากมากเพราะว่าอย่างโป้นะครับถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยหุ่นก็จะฟีบทันทีเลยครับแบบเห็นได้ชัดประมาณ2วันเลย คือถ้าสมมติว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยกินเท่าไหร่ก็จะไม่ขึ้นครับยิ่งตัวเล็กลงเรื่อย
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนที่แบบเผาผลาญเร็วอ่ะ
ๆเผาผลาญเร็วครับ เหมือนเมตาบอลิซึมมันพังแล้วครับมัน
เออ
overload ไปแล้ว <laughs> ครับ
เราเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่นะมันพังไปขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ครับเพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นนักแบดนะครับก็ตีแบดวันละ10ชั่วโมงเลยครับเมตาบอลิซึมเลยพัง
อ่ะ อะไรอย่างงี้มันต้องมีวิธีเทคนิคไงเพิ่มให้มันดูแบบว่าใหญ่ขึ้น
เล่นกีฬาอย่างเดียวเลยครับแล้วก็กินเยอะๆครับ <laughs> ทำได้แค่นี้เลย
จะไปการดริปกาแฟแต่ว่าหลายคนเขาเรียกว่าโฟกัสผิดจุด
เอ่อ
ทะเล
โบไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนอื่นโฟกัสตรงไหนครับ <laughs> แต่โบตั้งใจ drip กาแฟมากๆครับตอนนั้น
จริงๆเราอยากเขาโฟกัสตรงไหนโฟกัสการ drip กาแฟโฟกัสที่ทะเลหรือว่าขอบเรือ
คือ ตอนนั้นเนี่ยโบแบบตั้งใจ drip มากๆเลยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
หรอ การ drip กาแฟเหรอเอ๊ะไม่เห็นกาแฟเลย
โอ้โห
หลายคนบอก คอมเมนต์แซวว่าจองบาริสต้า
ยองริสตา
ไหนวะใครจองตองอ๋อนี่มีอ๋อมีหลักฐาน
ฉันมีมูล
ยังไงคะยังไงเขาแบบโฟกัสเราอะไรหนักขนาดนี้ก็
ครับ อะไรนะครับ
เขาโฟกัสมาที่เราหนัก
เออ
อ๋อ ก็ตกใจเหมือนกันครับไม่คิดว่าคนจะโฟกัสที่เราขนาดนั้นคือจริงๆเราตั้งใจ drip กาแฟมากๆเลยเพราะว่าเราอยากให้คนได้กินแบบอะไรที่มันอร่อยครับผมที่มันอร่อยครับผม
ที่แปลกๆมีไหมอะไรแปลกๆอะไรแปลก
กลับไปยก
คอมเมนต์แปลกๆเหรอครับ
ๆแปลก
ไม่มีนะครับแล้วก็มีคนแค่แบบเอ้ยกาแฟ อร่อยดูน่าอร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วถ้าจะไปชิมกาแฟนี่ต้องไปชิมที่ไหน
ก็
ไม่ถึงกาแฟ
ไปชิมที่ร้านได้ครับผมอาโดนคาเฟ่ครับผมอยู่สุขุมวิทครับ
โอ้โหด้วย
ไปเลยนะไป
<laughs>
หรือยังจะส่ง
เลยนะ
Google Map
ไปเลยนะ
ครับ
โอเค
แมปนะแมป
อ่ะอีกเรื่องหนึงตอนนี้ละครถ่ายไปถึงไหนแล้วครับ
อ่ะมันเป็น เสร็จยังไลลา
อ๋อไลลาภาค2นะครับผมก็ ยังประมาณอยู่กลางเรื่องได้ครับผมก็ใกล้ on air แล้วเหมือนกันครับผม
จริงๆเราตัวเรากดดันไหมด้วยภาคหนึ่งที่มันแบบประสบความสำเร็จที่แบบว่าเกินคาด แบบคาดไม่ถึง
กดดันมากแต่ก็รู้ว่าพอบทภาค2มาเนี่ยแล้วก็เราแบบเวิร์กช็อปกันมาเยอะมากเราตั้งใจทำงานมากๆเลยรู้สึกว่าไม่กลัวไม่กังวลเลยครับเชื่อว่าดีกว่าภาคหนึ่งแน่นอน
หลายคนบอกเตรียมกลับมาทวงบัลลังก์พระเอก
เขาบอกว่าเตรียมมาแย่งพี่ตรงๆก่อน
โอ้ ไม่แย่งเราก็เป็นเพื่อนกันเราทำงานร่วมกัน
เออจริงๆมันกดดันนะเพราะเรตติ้งภาคแรกมันค่อนข้างที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากแล้วพอภาคสองมันเป็นเขาไว้ใจเราอีกแล้ว
จริงๆก็กดดันนะครับพอภาคแรกทำมาได้สูงขนาดแล้วพอเกิดภาค2เกิดขึ้นเนี่ยครับเราก็แอบหวั่นใจเหมือนกันแล้วกันที่แบบถ้าไม่ดีเท่าภาคแรกเนี่ยเราก็จะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจากที่เราทำงานมาทั้งหมดเราเชื่อว่าดีกว่าแน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่าดูมวลรวมแล้วมันโอเคมันดูแบบว่า
สนุก
มันสนุกมากมันดีมากๆครับ
มี spoil มาว่ามันจะแบบว่าว้าวอ่ะภาคแรกยังไง
นิดนึงแล้วกันครับมี CG เยอะขึ้นครับมีตัวละครเยอะขึ้นมีอะไร ให้ว้าวตลอดเวลาครับผม ทุกๆแบบ 5 นาทีเลยว้าวตลอดแน่นอน
พูดขนาดนี้เป็นความหวังของช่องแล้วนะ
โอ้โห
ละครเย็นเขากำลังมานะ
กดดันแล้วเนี่ย
แสดงว่ามันก็ต้องแบบว่ามีเตรียมแบบว่าถ้ามันดีมันก็ต้องมีถ่ายต่อเรื่อยๆใช่ไหมหมายถึงอะเพิ่มตอน
ก็อาจจะมีครับ ต้องดูว่าทันไม่ทันเพราะว่า CG เยอะมากจริงๆครับ มีสลิงด้วยมีแอคชั่นเยอะมากครับผม
แต่เราก็พร้อมตลอดเนาะ
พร้อมครับ ร่างกายต้องพร้อมตลอดครับ
ถามแล้วเราสู้
ไม่ เออ
อ่ะจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็ คาดว่าน่าจะกลางปีนี้ครับผมของไลลาภาค 2 นะครับ
โอเค
ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเลื่อนมาตรงมองไปตรงนี้ได้ครับ
ได้ฮะ
ไม่ อ่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองตืดตืดหล่อมากเออ
ปีโป้มาด้านนี้หน่อยลูก